เมื่อก่อนแอบน้อยใจเขาเป็นแม่ลูกกันอะแต่ไม่เคยอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่ามัน ติดอยู่ในใจตลอดเวลาว่าแบบแม่ไม่รักเราแบบไม่อยู่กับเราเด็กๆอะไร รักนะจ๊ะ
รักที่สุดลูก
อาณาจักรบอยพิษณุ มาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวแบดบอยทุกคนนะครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับบอยพิษณุกับช่องนี้นะครับผม คลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตใช้เวลาอยู่กับคุณแม่บ้างดีกว่านะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นปลายมีนาละ ซึ่งถ้าเป็นเดือนเมษายน พวกเราคนไทยทุกคนเนี่ยจะนึกถึงประเพณีที่ดีงามมากๆสำหรับคนไทยนี่ก็คือประเพณีสงกรานต์นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่ไปทำงานต่างถิ่นต่างที่นะครับ ก็จะรอช่วงเวลานี้แหละได้มีโอกาสได้กลับไปอยู่กับครอบครัว ได้กลับไปรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาอยู่ร่วมกันแล้วก็มีความสุขร่วมกันในครอบครัวนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยผมขอใช้เวลาอยู่กับแม่ก่อนวันสงกรานต์แล้วกันนะคือวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณนายพรพันธ์เนี่ยมาเปิดสูตรข้าวซอยสูตรเด็ดของคุณนายพรพันธ์และผมจะลองทำด้วยว่าวิธีการเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันไปลุย อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเตรียมน้ำรดน้ำดำหัวให้กับคุณนายพรพันธ์ก่อนตอนนี้แต่เขายังไม่รู้นะว่าจะรดน้ำตอนนี้เราก็เป็นวิถีไทยๆเนาะเราก็จะใส่น้ำอบจริงๆมีอีกหนึ่งอย่างนะที่คนไทยชอบทำนั่นก็คือการสรงน้ำพระก็ปีใหม่นี้นะครับก็ถ้าสำหรับบ้านไหนมีพระก็อย่าลืมสรงน้ำพระด้วยแล้วก็ค่อยรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านนะครับ พอหอมๆพอหอมๆแล้วก็เราโรยด้วยดอกมะลิ แค่นี้เองเอาดอกเหลืองได้ไหมดอกดาวเรืองฮะ อุ้ย เอาอีกแล้ว มือเมอรั่วไปหมดแล้วทุกวันนี้ตอนนี้เนี่ยผมขออนุญาตเอาไปแอบพรพันธ์ก่อนป่ะ
มีน้ำตาอีกแน่ๆเลย
ไม่ต้องมีเออพรพันธ์เนี่ยชอบแบบชอบมีน้ำตาจริงสักพักนั่นก็เสียงสั่นละ Hello are you ready
<laughs> Yes
Yes เห็นไหมโอ้โหทำหน้าทำผมได้ยังอ่ะ
ผมพอแล้วอะ
ผมนี่ไปทำมาแล้วหน้าก็
ไม่ได้ทำหน้าก็ไม่ได้ทำสวยอยู่แล้ว
เอ็น ธรรมชาติสวยธรรมชาติ
ใช่
ลงโทษไปเยอะไหม
ไม่ลงโทษสิแม่ต้องสวยสิคะ
<laughs> เมื่อกี้ไปบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้มนกจะมาเปิดสูตรลับปกติสูตรลับเนี่ยเขาจะไม่บอกคนอื่นเขาวันนี้บอกได้ปะ
บอกหมดเลยไม่เป็นไร
อืมไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ไม่มาทำธุรกิจแล้ว <laughs> เคยอยากขายข้าวซอยแต่คุณนายก็กลัวเหนื่อยมากเลยเพราะว่าไม่ไหวอ่ะมันเตรียมเยอะไง
นะ Delivery ได้นะตอนนี้
อ่ะแน่ เอาไหมเอาไหมทำกันไหม
เอาทำเลย
ทำขายไหมเผื่อ่คลิปนี้ออกไปแล้วคนอยากกินเราก็ทำขายกันไหม
ใช ได้เลย
เราจะทำข้าวซอยกันอะไรนะ
ห้ามบอกสูตรหมด
เอองั้นก็ห้ามบอกสูตรหมดบอกได้เวลาสุดท้ายมันอยู่ที่รถรถปากของเรารถมือ
ลดมือลดปากลดมือ
และรถเบนซ์ล่ะ
ลดเบนซ์ของแม่
<laughs> พร้อมไหม
พร้อมพร้อมไปทำอาหารกัน
ไป เอาเริ่มดีกว่าคือข้าวซอยเนี่ยไม่ได้ทำง่ายนะแต่ก็ไม่ได้ทำยากใช่ไหม
ถ้าเป็นก็ไม่ยากลูก
อ้าวทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
มันยากนิดหน่อยยากเรื่องน้ำพริกแกง
หัวใจของข้าวซอยคือน้ำพริกแกงตัวนี้ หอมมากอันนี้มีอะไรบ้าง
มีขิงมีหอมมีพริก
ก็คือที่ทำมาสวยๆตรงนี้แล้วมีหงไหมหงไม่มี
ผงไม่มีค่ะมีขมิ้นอ่า
อ่า นะขวดนี้เอาไว้จิบๆเองเหรอ
ใช่ไหมจี
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ขมิ้นค่ะขมิ้นแล้วก็
ขมิ้น
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผงกะหรี่อะค่ะ
ผงกะหรี่เนาะ
นี่จะหอมมากเลยหอมไหม
อืมตัวนี้หอมมากผงกะหรี่ตัวนี้
อ่า
นูทีไลท์ <laughs> คือแม่เป็นลูกอีช่างเก็บคือจะเก็บทุกอย่างเลยที่มันนึกบอกเอามาใช้ต่อได้อะไรอย่างเงี้ยกระป๋องกระป๋องแล้วเราเก็บออกจากบ้านนู้นเพื่อจะเอาไปทิ้งเขาก็ไปเก็บของเรามาเอามาล้างแล้วก็เอาไว้ใช้ต่อ
น่าเกลียดอะ
<laughs> เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นไง
จริงนิดหนึ่งไม่จริงเยอะ
อ่าแน่หรือว่าไม่จริง
อ่าจริงหน่อย
เออกล้ายอมรับหน่อยแต่หลังๆก็ทิ้งไปเยอะแล้วนะเพราะว่ามันจะกลายเป็นที่จุดรวมของปลวกทั้งหลาย
ใช่
อันนี้ทำยังไงพริกแกงข้าวซอยมามา
พริกแกงก็ต้องพริก
เอาขิงมาปอกนะ
อ่าปอกขิงปอกหอมปอกกระเทียมเอาพริกไปแช่น้ำให้นิ่มถ้าอยากให้เร็วพริกมันแข็งใช้ต้มเอาอ่าแล้วรินน้ำออกให้หมด
แล้วก็เอามาโขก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 
เอามาโขกพริกแกงจะอร่อยต้องโขกเท่านั้นใช้เครื่องปั่นก็ไม่อร่อย
อืม อ่า
อ่าโขกพริกให้ละเอียดก่อนใส่ขิงที่สองแล้วก็ถึงจะกระเทียมและมาหอมแดงสุดท้ายเพราะหอมแดงเนี่ยมันเปื่อยง่าย
อืม ขิงนี่ต้องขิงแก่หรือขิงอ่อนหรือขิงอะไร
ขิงแก่ค่ะใช้ขิงแก่
และขานี่ใช่ขิงแก่ไหมตรงเนี้ย
<laughs> น่าเกลียดอ่ะคือพริกแกงเนี่ยม้าผัดไว้สำเร็จแล้วเพราะว่าถ้าให้บอยทำมันนานมากมันใช้เวลาไง
เออ อ่ะขั้นตอนแรก
อ่ะน้องบอยใส่ลงไปพริกเดี๋ยวไหนใส่ลงไปครึ่งก่อนสิ
อันนี้ทำได้ประมาณสักกี่ชาม
โอ้สิบห้าชามเนาะ
สิบห้าชามวันนี้จะเลี้ยง
เลี้ยงทีมงานเรา
ทีมงานเนตรเมนะเทพนะ
ใส่ไปอีกใส่ไปอีก
เออหมดเลยเหรอ
ใส่ไปอีกอ่าใส่ไปอีกใส่หมดเลย
แล้วจะให้แบ่งใส่ทำไม
อ่ะน้องบอยใส่อ่าผงกะหรี่สำคัญมากตัวนี้จะทำให้อร่อยก็เพราะตัวนี้แหละ
อ่ะผงกะหรี่ลงไป
อ่าสองช้อนค่ะ
ผงกะหรี่เนี่ยตัวสำคัญเลยนะในการทำข้าวซอยนะต้องเลือกผงกะหรี่ที่ดีแล้วก็รสชาติที่หอมอันนี้มนกเขาไปซื้อผงกะหรี่มาจากเชียงใหม่ส่วนใหญ่วัตถุดิบที่มาเนี่ยนะจะเป็นมาจากเชียงใหม่หมดเส้นข้าวซอยเนี่ยก็มาจากเชียงใหม่ดูเราไม่ได้ใช้เส้นบะหมี่
ใช่อันนี้มันเป็นเส้นเส้น
เส้นข้าวซอยเล็ก
เส้นข้าวซอยเล็กจะมีสองชนิดอีกอันหนึ่งเส้นแบนๆอันนั้นจะอร่อยมาก
อ่า ผมชอบเส้นแบนแต่เราหาไม่ทัน
หาไม่ทัน
เพราะว่าร้านในกรุงเทพส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้เส้นแบนกันอุ้ยหอมมะเนี่ยกลิ่นม้าเนี่ยปกติแล้วทำข้าวซอยเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดทั้งมวลเท่าไหร่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
โอ้แกงไว้อะไรไว้มันจุกจิกเนาะเรื่องน้ำพริกแกงเรื่องอะไรพวกนี้
เออ ไม่ต้องเครียดขนาดนั้นเอาแค่อยากรู้ว่ามันกี่ชั่วโมงรู้ว่ามันจุกจิกเออ
ไม่เครียด เออใส่ไก่ลงไปทีนี้
อ่ะตกลงไม่ไม่ไม่รู้ละไม่ได้คำตอบละใส่หมดเลยใช่ไหม
ใส่ไปทั้งหมดนั่นแหละหมดนั่นแหละเอ อ
ก็คืออันเนี้ยคลุกพริกแกงกับไก่ให้เขาเข้าเข้าเนื้อกันเหรอ
ใช่ผัดให้เข้ากันเดี๋ยวเหยาะน้ำไปนิดนึง
เพราะตอนนี้มันเหมือนพริกแกงมันติดกระทะนะมะนก
อ่ามันต้องจะใส่น้ำไปหน่อยอะลูกอะเพื่อไม่ให้มันติดอ่าผัดไป
อ่า นี่สูตรจริงๆไม่ใช่สูตรคุณนายพรพันธ์นะสูตรใครพูดสิ
อ่าอีกหน่อยเรารับสั่งนะคะสั่งที่บ้าน
ถามว่าสูตรใครอันเนี้ยนี่เราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะแล้วถามอย่างไปตอบอย่างนึง
สูตรคุณย่าค่ะสูตรคุณย่าอ่า
เออ คือบอยจะบอกว่าจริงๆแล้วอะ
ย่าก็คือยายบังเอิญเรามีหลานคนแรกเป็น
คุณยาย เราไปเออ ก็เรียกเป็นย่าย่าหมดแต่จริงๆคือยายผมนี่แหละคือยายนะทำอาหารอร่อยมาก
แกงแขกอร่อยมาก
แกงแขกอร่อยมากเอาจริงๆคนชอบถามว่ามะนกทำไมดำเป็นคนเหนือ
เฮ้ยดำเหรอเนี่ย
โอ้ขาวมั้งยายเป็นชนชนเผ่าอะไร
คนครึ่งอินเดีย
เห็นไหมนี่ที่มานะว่าทำไมพิษณุเป็นคนเหนือแต่ไม่ขาวเพราะว่า
เพราะว่าเป็นลูกครึ่งอะค่ะ
เป็นลูกครึ่งอินเดียมีความเป็นอินเดีย
น้องบอยเขาครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ
ใช่ใช่
<laughs>
บางทีก็ลากไก่ไปกินในน้ำแหม อะไรครึ่งบกครึ่งน้ำอะไร ใส่หัวกะทิเท่าไหร่ครับ
เอาก็ประมาณครึ่งกิโลอะค่ะ
ครึ่งกิโลนะคะและอันนั้นถุงนั้นเท่าไหร่คะ
จ้ะ ถุงนี้กิโลหนึ่งค่ะ
แล้วเรากะไงคะ
ด้วยความชำนาญของม้าเอง
อันแน่นี่ไงถึงบอกว่าบอกสูตรไปก็ทำไม่เหมือน
นะก็บอกถ้าอยากทานให้สั่งได้
ชื่อร้านอะไรดีคะ
ชื่อร้านข้าวซอยคุณพรพันธ์
ไม่เอานะไปซ้ำนะผ่อนผันเนี่ย
เอามีเหรอ
ก็ตรงนั้นไงตรงไอ้ข้างๆ
ข้าวซอยยายหนก
<laughs> น่าเกลียดอะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ยังไม่อยากแข
โอ้ยหกสิบกว่าแล้วเธอจะสาวไปถึงไหนฮะฮะลูกเธอก็สี่สิบกว่าแล้วเธอจะยังไงยังสวยตลอดกาล
ก็อยากเป็นอย่างนั้นนะเนาะ
เดี๋ยวนี้ออกกำลังกายนะตกยงตกเย็นนี้ไปปิงปงปิงปองนะ
ไปตีปิงปอง อ่า
ตีเป็นเหรอ
โอ้ตีเก่งด้วย
ยังไงตี
ตีเก่งด้วยจะบอกให้เดี๋ยววันหลังถ่ายคลิปมาให้ดู
เดี๋ยวซื้อเลยซื้อโต๊ะปิงปองเลยเจอกันสักดอกข้างหน้า
เอาเลยเอาเลย
อ่าอ่าถ้าบอยชนะไม่จ่ายเงินเดือนหนึ่งเดือน
เฮ้ย
<laughs>
อย่าเอาเงินเดือนเงินเดือนมาเดิมพัน
พูดพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
อันนี้ก็ต้องรอให้มันสุกนะลูกนะ
เออ แล้วใส่น้ำเข้าไปเยอะแค่ไหนมะนก
เราดูเลยเพราะว่ากะทิมันข้น
ก็กะเอาให้มันมีน้ำด้วยเพราะเวลาเราตักเราต้องเอาน้ำแบบ
น้ำแกงข้าวซอยจะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยเป็นพริกแกงเป็นเครื่องแกงทั้งนั้นเลยน้ำมันข้นทิ้งไม่ได้เลยทิ้งคือทิ้งเงินฉะนั้นเวลาการตักข้าวซอยปั๊บราดน้ำลงไปราดแต่พอดี
อ่า แต่บอกนะข้าวซอยเจ้านี้นะซดน้ำไปไม่มีเลี่ยนทีนี้ก็ปรุงรสใช่ไหมครับ
ปรุงรสก็ชิมดูแค่นั้นเองลูกไม่มีอะไรมากมายเพราะเครื่องแกงมันข้นอยู่แล้ว
เอ๊ะหยิบผิดหรือเปล่าคุณชูหรือเปล่า
ไม่ผิดค่ะ no no อ่ะที่นี่ไม่ใช้คุณชูค่ะ อืมสั่งได้นะคะข้าวซอยข้าวซอยแม่หนก
ยายหนกป่ะ
อย่ายายสิอย่าพึ่งสิให้ลูกเธอออกมาก่อนแล้วค่อยย่า
เอ้ยแรงมาก
เฮ้ย
บูลลี่เหรอ
บุรี <laughs> ตอนนี้เราก็ต้องรอให้ไก่สุก
แต่จริงบอยชอบเนื้อนะแล้วเนื้อแล้วเราจะใช้เนื้อส่วนที่มันมีเอ็นติดเอ็นหน่อย
เนื้อ เนื้อจะอร่อยมากถ้าเป็น
ใช่ไหมมันเอ็น อะไรอ่ะ
จับสามชั้นทำไมวะ
ถ้าเป็นอะไร
ถ้าเป็น ใส่ไม่ดีนะเนี่ย
บ้านอ้าวถ้าเป็นอะไรอ่ะ
ถ้าเป็นเนื้ออันนี้จะพูดลืมๆเลย
อืม
ใส่ไม่ดีอ่ะแกล้งแม่ถ้าเป็นเนื้อจะอร่อยมาก
ถ้าอะไรถ้าอะไรเนื้อ อืม
น้องบอยไม่ต้องไปคนมากเลยเดี๋ยวไก่จะเละก็แค่ให้มันเดือดมันก็เรียบร้อยแล้ว
ใช่ นี่ข้าวซอยคุณพรพันธ์นี่ชิม อร่อยมากอ่ะแล้วก็กินกับเครื่องเคียงนะ
จะบีบมะนาวไหม
บีบมะนาวหน่อยหนึ่ง
นี่ทำให้บีบมะนาวอย่างนี้มันถึงจะอร่อย
ก็ แล้วก็พริกทอดตัวนี้เผ็ดก่อน
พริกทอดค่ะ เผ็ดพริกทอดนี่ต้องใส่ไม่ใส่ไม่ได้
อืมน่ากินมากผมเชื่อเลยว่าแบบชาวแบดบอยเห็นเลยต้องบอกว่าโหน่ากินมากๆเลยอ่ะแต่อร่อยจริงๆอันนี้บอยไม่ได้แบบอวยแม่นะจริงๆนะ
อืมอร่อย
อืมโหอร่อยกินไปแล้วแป๊บแป๊บเดียวหมดเลยคือจริงๆมันอกอ่ะเวลาเราแบบอยากกินอะไรนะแค่บอกเท่านั้นนะแม่ก็จะแบบจัดให้ทุกอย่าง
จะเวลาไหนจะอะไรยังไง
เมนูโปรดเขามีอะไรบ้างคะแม่
น้องบอยชอบทานแกงกะหรี่เนื้อข้าวซอยแล้วแกงเหนือเหนือลูกพวกผักอะแกงผักกาดอะไรอย่างเงี้ย
แกงผักกาดแกงฮังเลก็ชอบจิ้นลุง
เขาชอบอาหารเหนือมันก็จะมีไอ้จิ้นลุงก็คือลูกชิ้นทรงเครื่องอะค่ะเอาหมูเนี่ยมาทำเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย
ก็เป็นสูตรแขกเหมือนกัน
น้องบอยก็จะชอบมากแต่มาทีไรบอกแม่จะกินนั่นแม่จะกินนี่ไม่เคยปฏิเสธลูก
อาบน้ำอยู่ก็ต้องเช็ดตัวแล้วก็ลงมาทำเลย
จะทำอะไรก็ต้องรีบทำให้ลูกอ่ะขอให้บอกอ่ะ
ตามใจมาตั้งแต่เด็กเลยป่ะคะแม่
คือตามใจเนี่ยไม่ค่อยได้ตามใจเท่าไหร่แต่ไม่เคยตีไม่เคยตีลูกไม่เคยดุเขาด้วย
จริงๆอ่ะพี่เองเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความเป็นตัวเองสูงมากตั้งแต่ไหนแต่ไรละอยากได้อะไรอยากทำอะไรจะทำด้วยตัวเองจะทำก็คือห้ามก็เหมือนยิ่งยุ
ต้องทำแม่ห้ามไม่ได้
ห้ามไม่ได้
สมมติอยากได้สิ่งนี้แม่ลุ้นเขาตั้งแต่เขาออกมาจากบ้าน Af เนี่ยแม่กลัวหนี้แต่เขาต้องได้ต้องได้จนมาถึงทุกวันนี้จนเชื่อฝีมือเขาว่าเขาคิดจะทำให้เขาทำเขาต้องได้ฉะนั้นเราจะขอเราต้องได้เราต้องได้เราต้องได้
ให้เขาทำไป
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปดเมษายนนี้มันเกิดแม่แล้วนะ แม่ทำให้ลูกลูกก็ต้องทำให้แม่ใช่ไหมแต่เขาให้เขาให้เวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยแม่ชอบไปเที่ยวไงก็จะบอกบอยขอค่าเครื่องนะขอ pocket money นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำก็มีแม่คนเดียวนะไม่ได้ขอเยอะแยะอะไรก็มีแรงอยู่ยังไม่ตายจากกันก็ให้กันได้ก็ให้กันไปใช่ไหม
อย่าหดนะ
อืม มันก็ลดไปเรื่อยๆตามงานที่มันเข้ามา งานเยอะก็ได้เงินเยอะเอองานน้อยก็ได้
ก็ได้
อ่าแม่เรียกลูกค้าให้หน่อยค่ะจะได้มีเงินเยอะ
น้อย
ก็คิดว่าช่วยกันเนาะช่วยแม่ด้วยแล้วก็
ๆชอบอ่ะ
ชอบตรงนี้
ช่วยแม่ด้วยแล้วก็ช่วยพี่บอยด้วยอะค่ะเนาะดู
ช่วยแม่ด้วย
Bradboy กันเยอะๆนะคะ
แต่จริงๆแล้วนะกว่าจะมาอยู่กันทุกวันนี้ได้นะมันก็ไม่ใช่ง่ายนะเอาจริงๆนะเนตเด็กๆนะพี่อาจจะไม่ได้อยู่กับแม่ตั้งเด็กคือแม่คลอดเราปุ๊บคลอดเสร็จป๊าป๊าเสียป๊าป๊าเสียเสร็จแล้วแม่ก็ต้องมาทำงานในกรุงเทพหาเงินเลี้ยงเราก็เอาเราไปไว้กับคุณยายต่างจังหวัดอยู่ตรงนั้นอ่ะ แปดเก้า ปีที่แบบปีนึงอ่ะจะโผล่มาสักครั้งนึงเพราะว่ามันเมื่อก่อนมันเดินทางลำบากมาก
ไก่อะค่ะแม่ก็ไม่ค่อยกลับ
ก็ไม่ค่อยกลับเมื่อก่อนแอบน้อยใจเขาน้อยใจตรงที่ว่าแบบเป็นแม่ลูกกันอะแต่ไม่เคยอยู่ด้วยกันและเด็กอะมันเป็นอะไรที่จำไงจำว่าทำไมทำไมทำไม ก็คือแบบปีหนึ่งบางทีกลับมาครั้งหนึ่งก็ดีใจนะเพราะว่ากลับมาเนี่ยก็จะมีของเล่นมาให้มีตุ๊กตาโดเรมอนมาให้มีจักรยานมีปีหนึ่งดีใจมากซื้อจักรยานมาให้คันหนึ่งบางทีเจอกันก็เถียงกันตลอดเวลาเพราะว่าเหมือนมีความรู้สึกมันก็อยู่ในใจเนาะว่าแบบก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะก็ไม่ได้เลี้ยงมาแต่ก็ให้ตังส่งตังไปให้อยากได้อะไรคือ
ให้ทุกอย่าง
ให้ทุกอย่างใจเนี่ยคิดเลยว่าไม่ใช่แม่ไม่รักนะแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาก็มีเหตุผลของเขาแหละอาจจะด้วยอะไรเราไม่รู้แต่มันมีหลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้เรายังรู้ว่าแม่ยังรักเราตอนนั้นเข้ากรุงเทพมาละเรียนประถมสักป หกแล้วแหละไปกินข้าวที่เดอะมอลล์เด็กๆไปอ่ะเราไม่ค่อยได้กินข้าวตามห้างหรอกเพราะว่ามันแพงเราไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นอ่ะก็คือแต่แม่เข้ามาหาวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมาหาเราแล้วก็พาเราไปเที่ยวไปกินข้าวก็ไปนั่งกินข้าวร้านหนึ่งพอไปถึงแม่ก็บอกว่าอันนี้มันเป็นแบบ <laughs> ไม่รู้อ่ะมัน คือคือบอยยังจำทุกวันนี้คือแบบ มโนกบอกว่าอยากกินอะไรสั่งเลยอยากกินอะไรสั่งเลยแล้วก็เราก็สั่งสั่งมากินแล้ว แล้วแล้วเราก็กินอิ่มแล้วเขาไม่สั่งเขาเองอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็บอกเขาอิ่มแล้ว ซึ่ง <laughs> จริงๆเขาไม่ได้อิ่มหรอกคือแบบ เขาอยากให้เราได้กินแม้ว่าเขาไม่มีนึกออกป่ะ แล้วเราก็มารู้ตอนหลังว่า เขาไม่ได้อิ่มอ่ะ เขาเรากินเหลือเขาก็กินของเราอะไรอย่างเงี้ย มัน หรือแม้กระทั่งแบบ เราอยากได้รองเท้าเว้ยคู่แบบสองสามพันบาทอะไรเงี้ยก็ไอความเป็นเด็กอ่ะมันก็อยากได้มันก็อยากได้มันก็จะงอแงเอาอะไรเงี้ย เขาก็ซื้อให้ทั้งๆที่เขาก็ต้องไป ไปกู้เงินมามาซื้อให้เราอะไรเงี้ย มันก็เลยรับรู้ถึงความที่แบบ ต่อให้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ติดอยู่ในใจตลอดเวลาว่าแบบแม่ไม่รักเราแบบไม่อยู่กับเราเด็กๆอะไรเงี้ย มันคือปัญหาของเขาอะ แต่มันไม่ใช่ปัญหาของเราเราก็เลยรู้ว่าแบบเออ แม่ก็รักเราอะแล้วก็ <laughs> ไม่ได้อยากจะแบบอันนี้ด้วยคือแต่มัน มันเป็นเรื่องที่พี่ที่พี่แบบ <sighs> อยู่ในใจเสมอแล้วมันก็ติดอยู่ตรงเนี้ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันทำให้เรารู้สึกถึงความรักที่เขามีให้แม้กระทั่งว่าเขาไม่เคยเลี้ยงเรามาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นชีวิตเขาลำบากมาตลอดคือเขาไม่ได้เป็นคนมีไม่ได้มีอะไรมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะแล้วก็วันหนึ่งที่เรามีเราก็อยากให้เขามีทั้งหมดในสิ่งที่เขาไม่เคยมีในสิ่งที่เขาแบบความสุขที่เขาไม่เคยได้เราก็จะเติมไปให้หมดเท่าที่เราจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็
ไม่เคยไม่เคยว่าว่าจะทำอะไรก็ทำบางทีแม่อยากทำอะไรแม่ก็ทำไปไม่ไม่เดือดร้อนใคร ทำแล้วมีความสุขแม่ดับไปเลย ทุกอย่าง
แต่แม่จะพูดตลอดว่าภูมิใจมากลูกชายคนนี้
ที่สุด กับลูกที่สุดเลย มีทุกอย่างวันนี้ก็เพราะลูกอะ น้องบอยเขาสร้างมาก็โอเคแล้ววันนี้ถึงวันนี้แม่ก็โอเคแล้วอยากทำอะไรก็ทำอยากกินอะไรก็กินอยากไปไหนก็ไปอยากเที่ยวไหนก็เที่ยวไม่เคยว่าแม่สักนิดหนึ่งเลย
แม่ประทับใจอะไรในตัวลูกลูกชายคนนี้คะ
ประทับใจอะไรทุกอย่างที่เขาทำมาเนี่ยมันสร้างด้วยตัวเองไอ้เราเนี่ยยังลุ้นลูกตลอดเวลาที่ลูกสร้างตัวจะได้ไหมจะไหวไหมลูกจะตื่นไหวไหมอะไรไหม
จริงนะ คือเมื่อก่อนจะซื้ออะไรเนี่ยแม่ห้ามหมดทุกอย่างเลยนะคือเบรกไม่ใช่ห้ามหรอกเบรกตลอดว่าแบบไหวเหรอเดี๋ยวก่อนไหมอะไรนู่นเขาจะเบรกเราตลอดว่าจำเป็นไหมนู่นนั่นตลอดเวลาพอมาหลังๆแล้วไม่เริ่มไม่เบรกแล้วเพราะเบรกไม่อยู่
จะไหวเหรออย่างเงี้ย เบรกไม่อยู่จริงเอาไหวก็เอาอะไรอย่างเงี้ยคำว่าไม่ไหวมันไม่มีสำหรับเขาแล้วไงเพราะเขารู้ตัวเขาว่าเขาจะทำอะไรแล้วไงแต่ตอนแรกๆนี่เราเห็นเขาเหนื่อยทำงานแบบทำงานทำงานทำงานเฮ้ยจะไหวไหมเอาเดี๋ยวตรงนี้ผุดขึ้นซื้ออันนี้เอาตรงนี้บ้านผุด
เบรก
นี่อีกแล้ว
ขึ้นคอนโดผุดขึ้นเอาอีกละเอาที่ผุดขึ้นเอาน้องบอยเอาตอนหลังมาเอาตามสบายเลยก็ทุกอย่างก็ทำได้อยู่แล้วเขาก็คิดแล้ววันนี้
คิดก่อนทำเราก็เป็นคนคิดก่อนทำว่าเราทำได้เราทำไหวเราเลยทำก็จริงๆแล้วเป็นคนไม่ทำอะไรเกินตัวด้วยนะจริงๆนะเกินตัวบ้างบางเรื่องแต่ก็ไม่ได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เคยเบรกเบรกแล้วแบบทะเลาะกันไหมคะ
โอ้มีค่ะงอนเขาไง
แล้วง้อยังไงพี่บอยปกติ
โทรมา
โทรมาโทรศัพท์ถ้าเขารู้สึกผิดนะถ้ามันพูดไปแล้วมันแรงสำหรับแม่นะเขาจะรู้ตัวเขาแบบว่าถ้าถ้ารู้สึกว่าพูดกับแม่แรงออกไปได้ครึ่งทางเนี่ยโทรศัพท์มาละก็ที่บอยพูดบอยขอโทษนะก็แค่นั้นน่ะไม่มีอะไรมากอะแม่ก็ไม่มีอะไรละ
คือจะบอกว่าครอบครัวอื่นเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ครอบครอบครัวพี่อ่ะพี่มีความรู้สึกว่าชีวิตเราอ่ะมีแม่คนเดียวที่ต้องดูแลอีกคนนึงก็คือภรรยาที่ต้องดูแลมีครอบครัวที่ต้องดูแลคือพี่อ่ะมีคนที่ต้องดูแลเยอะมากต่อให้ดูแลเยอะแค่ไหนคนที่ทิ้งไม่ได้ก็คือแม่แล้วก็คือแบบด้วยอดีตนู่นนั่นนั่นที่เล่ามานี่แหละมันสะสมมาเรื่อยๆเราเห็นภาพนู่นนี่นั่นเห็นความลำบากของเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าต่อต่อให้พี่จะแต่งงานแล้วหรือว่าจะมีลูกต่อไปอนาคตไม่รู้จะมีหรือเปล่าแต่สุดท้ายเราก็ต้องดูแลแม่คนนี้จนจนอยู่ด้วยกันไปนานๆมันไม่รู้ว่าภาพอดีตมันมันทำให้ปัจจุบันพี่ต้องเป็นแบบเนี้ยนึกออกมามันเหมือนเราเคยขาดเราเคยหายเราก็มาทดแทนในวันที่เราทำได้ อืมในสิ่งที่ทำคือคืออยากจะบอกว่าบอยรักมนกที่สุดแล้วก็บอยอยากให้มนกดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆอันนี้
จะได้อยู่กับลูกนานๆ
จะได้อยู่กับบอยเป็นนานๆเพราะว่าสุขภาพสำคัญที่สุดแต่มนกก็ยังดีนะที่เป็นคนที่แบบว่าหามดหาหมอตลอดเวลาแล้วก็สุขภาพดีก็ทำให้มนกแบบแข็งแรงเดี๋ยวนี้ก็ออกกำลังกงออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะและที่สำคัญมันก็คือต้องดีจากภายในด้วยคือภายนอกดูดีแล้วถ้าภายในมนกดูไม่ดีอ่ะมันก็ไม่จำเป็นถูกไหม
ดูแล ใช่ ค่ะ
รักนะจ๊ะ
รักที่สุดลูก
อืม
อืมเคยคิดจะไปอยู่แม่ฮ่องสอนก็บอกพูดอะไรเนี่ย
ไม่ให้ไป
อืมใช่นี่จะให้ไปละ และอีกอย่างหนึ่งที่บอยเลือกแบรนด์รังนกแท้สูตรถั่งเช่าสีทองให้มนกเนี่ยเพราะว่าสูตรเนี้ยเป็นการรวมสองสิ่งล้ำค่าไว้ด้วยกันหนึ่งก็คือรังนกแท้สองคือราชาแห่งสมุนไพรนั่นก็คือถั่งเช่าสีทองที่สำคัญมันรสชาติกลมกล่อมดื่มง่ายแทนความรู้สึกแทนความรักที่บอยมีให้มนกนะ
อ่าแล้วทองมันออกมาบ้างเปล่าลูก
อะไรนะ
ทองทอง
ทองเนี่ยต้องไปหาแถวเยาวราช ถ้ารังนกแท้หรือถั่งเช่าสีทองมันจะไม่ได้ออกมาเป็นทองเป็นเส้น
อ่าโอเค
ก็เนี่ยวันเกิดละวันแปดเมษาจะใกล้สงกรานต์ด้วย
อ่าแล้วลูก
ก็เลยมีของขวัญมาให้
เออเอ้ย
ขนไปเอาของขวัญมา
จริงอ่ะไป แกล้งเห็นเนี้ย
แกล้งอะไรหลับตาก่อนหลับตา
เฮ้ยไม่ใช่พวงมาลัยพวงเดียวไหม เฮ้ย
อย่าเพิ่งเปิด
เฮ้ยอะไรวะใจหายอ่ะ
นี่ไงของขวัญวันเกิ
ว้า
ด ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันใกล้วันปีใหม่ไทยเนาะแล้วก็พอดีอแมนด้าไม่อยู่บอกก็เป็นตัวแทนอแมนด้าด้วยเลยอแมนด้าไปธุระกับพี่สาวเขาจูเลีย
จ้ะ อ่าอ่า
ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้มนกมีความสุขมากๆนะครับอายุมั่นขวัญยืนอยู่แบบ
อยู่กับลูกไปนานๆ
เป็นนานขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงโรคภัยไม่เบียดเบียนนะครับไอสิ่งที่ทำทุกวันนี้ก็ดีแล้วไปออกกำลังกายไปทำนู่นทำนี่ให้แข็งแรงเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วสุขภาพสำคัญที่สุดขออนุญาตล้างเท้าด้วยมีคนบอกว่าให้ล้างเท้าแม่แล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง
เจริญอยู่แล้วลูกแม่เจริญที่สุดแล้วลูกก็แม่ก็ขอให้บอยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเนาะเงินทองไหลมาหาเงินง่ายจะได้ให้แม่เยอะๆแล้วก็สุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วยครอบครัวดีมีลูกไวๆกับแมนด้าก็เหมือนกันลูกสะใภ้ก็เหมือนลูกชายคือรักรักเท่ากันไม่มีรักบอยมากหรือรักอแมนด้าน้อยไม่มีแม่รักเท่ากันแล้วก็อยู่กันนานๆนะสองคนนะลูกนะ
จ้าสาธุอ่ะ อันนี้มอบให้เป็นพวงมาลัยด้วยนะครับ
จ้า
เอาละครับก็วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ผมอยากจะให้ทุกคนให้ความสำคัญกับผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านอย่างเช่นวันขึ้นปีใหม่ของไทยเราที่กำลังจะมาถึงนั่นก็คือประเพณีสงกรานต์ใช่ไหมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้กลับไปอยู่กับคนที่ตัวเองรักนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่รู้จะให้อะไรนะครับให้แบรนด์รังนกแท้แทนได้ทุกความรู้สึกให้หายคิดถึงนะครับเหมาะกับการให้เป็นของฝากสำหรับคนที่เราแคร์นะครับให้แบรนด์รังนกแท้แทนความคิดถึงนะครับก็วันนี้ไปก่อนนะครับก็ปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตที่สำคัญนะถ้าอยากจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะๆเยอะๆเยอะๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง Bradboy ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจ มันรักเธอกว่าใคร มันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆ